เชิญนะ ชิพี่แอน พี่แอนน่ารักอ่ะโอเคคุณบีมนะคะอ่ะแล้วก็เชิญเลยค่ะเชิญเสียงปรบมือด้วยค่ะขอเสียงปรบมือ ต้อนรับผู้บริหารนะคะแล้วก็วันนี้นะคะถือว่าได้รับเกียรติมาทั้งครอบครัวเลยนะคะกับครอบครัวพี่ชาคริตของเรานั่นเองค่ะโอ้โหพี่แอนน่ารักมากๆเลยนะคะอ่ะโอเค ผู้บริหารของเราทุกท่านเลยนะคะขึ้นมาบนเวทีฝั่งนี้ยังพอมีช่องว่างนะคะยืนเอียงสี่สิบห้าองศาไหล่ซ้อนนะคะภาพจะออกมาสวยงามนะคะ
แพนแพนพี่หน่อยนะ
อ่ะ พี่นิจ๋าเอาทางนี้ อันนี้ของรางวัลที่หนึ่งนะคะ อ่ะ อ่ะอ่ะยืนยืนไหล่ซ้อนเอียงสี่สิบห้าองศานะคะโอเคเดี๋ยวนะพี่บอกให้ อึ๊บ อ่ะ
เดี๋ยว
มองกล้องไหนก่อนดีคะ
เดี๋ยววิดีโอนะครับเดี๋ยวเย่พร้อมกันนะครับ
อ่ะเดี๋ยวเพิ่งนับหนึ่งสองสามเฮนะเดี๋ยวลงไปให้คิวด้านล่าง อ่ะ
อ่าหนึ่งสองสามไปเย้
หนึ่งสอง เดี๋ยวเรามาให้คิวเอาใหม่เอาใหม่
เย้ค้างไว้ครับค้างไว้
หนึ่งสองสามเย้ ค้างไว้ค้างไว้ หน้าตาสดชื่นชื่น
อ่ะ โอเคครับภาพนิ่งภาพนิ่งภาพนิ่ง
ภาพนี้กล้องไหนก่อนคะ อ่ะโอเค กล้องนี้ก่อนนะคะ หนึ่งสองสาม ขอท่ากดไลค์ทุกคนเลยค่ะภาพสวย หนึ่งสองสามยิ้มค้างไว้ ค่ะ โอเค สุดท้ายท่าเฮแล้วค้างไว้นะคะหนึ่งสองสามเย้ กล้องอื่นกล้องอื่นทันใช่ไหมคะ กล้องอื่นทันนะโอเคค่ะขอเสียงปรบมือให้ผู้บริหารนะคะแล้วก็ partner หลักของเราด้วยนะคะแล้วก็ครอบครัวนะคะโอ้น่ารักมากๆเลยจ๋า